ทั้งกาแฟและชาเดี๋ยวนี้มันห่วงสุขภาพ
ดีเหมือนกันนะแม่ อายุก็มากแล้วควรลดเครื่องดื่มที่ทำลายสุขภาพเสียบ้าง เพราะว่าหยุดเสาร์อาทิตย์นี้เราไปเที่ยวบางแสนกันไหม ว่าไงตากล้อง
ดีๆครับผมอยากไป
แหมเรื่องเที่ยวนี่ก็เร็วเชียวนะเรา งั้นก็ไปเตรียมตัวจัดกระเป๋ารอเลย งั้นชวนคุณป้าชดช้อยไปด้วยนะพ่อนะ เห็นบ่นว่าอยากไปเปิดหูเปิดตากับเขาบ้าง อยู่แต่ในบ้านอุดอู้เต็มที จอน จอนเอ๋ย ครับ ไปดูซิว่าคุณป้าชดช้อยอยู่ไหม
ครับ อยู่ครับคุณผู้หญิง
กำลังทำอะไรอยู่ล่ะ
ไม่ทราบครับผมจะไปดูให้ กำลังดูทีวีอยู่ครับ
จอนฟังพูดให้จบก่อนแล้วค่อยไป ฉันจะชวนคุณป้าชดช้อยไปเที่ยวบางแสนด้วยกัน
ครับ ผมจะไปบอกให้ บอกแล้วครับคุณผู้หญิง คุณป้าเชิญ ครับ บอกแล้วครับ คุณป้าเชิญช้อยถามว่าไปกี่โมง
นี่แม่พูดเหตุผลของแม่แล้วรู้สึกสงสารมันจริงๆทำไมพูดให้มันไม่ ทำไมพูดให้มันจบเสียก่อนแล้วค่อยไปทีเดียวเลย กว่าจะได้เรื่องไอ้จนคงเป็นลมพอดี
ก็นั่นน่ะสิ แม่ก็ตั้งใจจะพูดให้จบ แต่เขาไม่ยอมฟังให้จบเสียก่อน ไม่ใช่ความผิดแม่นะ
จอนจะต้องตั้งใจฟังที่คุณผู้หญิงพูดให้ดีนะ ขืนพูดทีประโยคขืนพูดประโยคทีวิ่งทีอย่างนี้ พอดีขาดใจตายบางคนช้อยๆไม่ได้อยู่วาสองว่าได้วิ่งกี่เที่ยวแล้วล่ะ
ห้าเที่ยวแล้วครับ
เออ กว่าเรื่องนี้จะจบไม่ถึงคงจะวิ่งถึงยี่สิบเที่ยวทำไมถึงทำแบบนี้
ผมกลัวลืมครับ ถ้าจอนมีสมาธิตั้งใจฟังและลำดับเรื่องราว มันก็คงไม่ลืมหรอก ถ้ามันตั้งใจฟังคุณแม่มัน
จอนไปหาคุณป้าชดช้อยใหม่นะ แล้วบอกว่าพวกเราจะไปเที่ยวบางแสนกันวันเสาร์อาทิตย์นี้ ถ้าคุณป้าชดช้อยจะไปด้วยให้เตรียมตัวจัดกระเป๋ารอเลย รถออกเวลาเจ็ดโมงเช้า มาทานอาหารเช้าที่นี่ มาขึ้นรถที่นี่ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันจะให้จอนไปบอกอีกที อ้าวไหนลองทวนมาสิ
หนึ่ง คุณผู้หญิงคุณผู้ชาย คุณก้องจะไปเที่ยวที่บางแสน สอง คุณผู้ชายขับรถไปเอง สาม คุณป้าชดช้อยจะไปด้วยให้มาขึ้นรถที่นี่ตอนเจ็ดโมงเช้ามาทานอาหารเช้าที่นี่ สี่ ถ้ามีปัญหาอะไรจะให้ผมไปบอกใหม่